นี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย วันนี้มา ภูมิใจที่เป็นคนไทยได้มาร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์มาก แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์สมาคมไทยอเมริกันอิลลินอยและเหนือสิ่งอื่นใดขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะคะ ถ้าหากพรุ่งนี้มีโอกาสรบกวนมาตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่ไทยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเดียนะครับ ขอเชิญหมายเลขสี่ท่านครับ นางสาววิยดาสิงหรักษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิยดาสิงหรักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเจค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมประกวดในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ และที่สำคัญขอขอบคุณชมรมกอล์ฟนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเจครับ ขอเชิญหมายเลขห้าคุณคริสติน่าโมแคลิก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคริสติน่า โมเพลิกค่ะ I'm sixteen years old and I'm a sophomore in high school at Marin Community High School. ขอบคุณค่ะ สมาคมอีสาน
Thank you ขอบคุณนะครับคริสติน่าขอเชิญหมายเลขหกครับ นางสาวสิริพรเลิศไพศาลวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริพรเลิศไพศาลวงศ์นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขณะนี้ดิฉันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็น Visiting Scholar ของโครงการ Fulbright Foreign Language Teaching Assistant สอนภาษาไทยให้กับ Undergraduate อยู่ที่ University of Wisconsin Milwaukee ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณวัดธัมมารามและ สมาคมพยาบาลไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ และขาดไม่ได้คือ Thai American Association of Milwaukee นะคะ ที่ ให้ ให้โอกาสดิฉันเป็นตัวแทนของชาวมิลวอกกี้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้ และหากมีเวลานะคะ ก็ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรร่วมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องจอยนะครับ ขอเชิญหมายเลขเจ็ดนางสาวพัชริยาเสถียรบุตร ปรับไมค์
สวัส